คุณภาพมาตรฐานผลงานคุณภาพ ทีมงานเครื่องไฟขยายเสียงบีการไฟฟ้าศิษย์หลวงปู่หล้า บริการเครื่องไฟขยายเสียงในงานพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่งานมงคลและงานอวมงคลหรืองานวัดงานบุญประจำปีต่างๆทีมงานเครื่องไฟขยายเสียงบีการไฟฟ้าศิษย์หลวงปู่หล้าบริการเครื่องไฟขยายเสียงไฟประดับพร้อมเครื่องปั่นไฟในราคาเป็นกันเอง สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 34 หมู่ 4 ตำบลดงขวาง อำเภอหนองขาย่าง จังหวัดอุทัยธานี ต้องการติดต่อเครื่องไฟขยายเสียงโทร 0845734001 และ 0907543608 เครื่องไฟขยายเสียงบีการไฟฟ้าศิษย์หลวงปู่หล้าราคามาตรฐานผลงานคุณภาพ